เอาชนะได้ทุกวิกฤต ด้วย 3 สิ่งนี้ครับ ต้องยอมรับว่าปีนี้เป็นปีที่หนักมากสำหรับประเทศไทยนะครับ เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วนะครับ พอมีโควิด -19 เข้ามา มันทวีความรุนแรงไป เป็นหลายสิบเท่าเลยนะครับ และที่สำคัญคือเราไม่รู้ว่าขณะที่เราดูคลิปนี้อยู่เนี่ยมันถึงจุดที่แย่ที่สุดหรือยัง แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยู่ในสภาวะนี้คือเหมือน มืดแปดด้าน หมดหวังไปไหนไม่ถูกเลย คือ รู้สึกมันริบหรี่ไปหมดเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสภาวะแบบนี้นะครับ ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังคลิปนี้ ผมเชื่อว่า 3 สิ่งนี้มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยเอาชนะแล้วก็ฝ่าฟันได้ทุกวิกฤตนะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือสติครับ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แต่มันจำเป็นต้องมีครับ เพราะว่าถ้าวันนี้คุณเครียดคุณท้อ หรือแม้กระทั่งโมโห หรือโกรธเนี่ยครับ ถ้าคุณมีอารมณ์แบบนี้มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นอยู่แล้ว เห็นด้วยไหมครับ อันที่2คือที่มันจะตามมาคือ มันจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดครับ การที่คุณจะตัดสินใจได้ดีนั้น มันต้องอาศัยสภาวะจิตที่ดีที่สุดเลย นั่นคือตอนที่คุณมีสติครับ ถ้าคุณมีสติ คุณจะสามารถใช้เหตุและผล การวิเคราะห์ การแยกแยะได้เป็นอย่างดี และจะทำให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยอยู่เหนือเหตุการณ์ ไม่ใช่เป็นเหยื่อเหตุการณ์ ข้อ 2 คือพัฒนาครับ เราจำเป็นจะต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ยามดีก็ต้องพัฒนา ยามไม่ดียิ่งต้องพัฒนาครับ ชีวิตเหมือนข้อสอบครับ บางปีเราก็ได้ข้อสอบชุดง่าย บางปีก็ได้ข้อสอบชุดยาก แต่ปีนี้เราดันได้ข้อสอบชุดที่ยากมากๆ เท่านั้นเองครับ และนี่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลที่สุดครับ ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ เรายังมีข้อสอบรอเราอยู่อีกหลายชุดตลอดชีวิตนี้ครับนั่นเป็นผลว่าทำไมเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ การพัฒนาตัวเอง การเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเอง เปรียบเสมือนคุณกำลังเตรียมถังน้ำไว้รอฝนนะครับ วันหนึ่งที่ฝนตกลงมาคุณก็จะเต็มไปด้วยน้ำ มีน้ำเอาไว้ใช้ แต่คนที่ไม่มีการพัฒนาตัวเอง ไม่มีการเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเอง เปรียบเสมือนเขาไม่มีอะไรเลย รองรับน้ำ ต่อให้ฝนตกหนักแค่ไหน ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ และข้อสุดท้ายข้อ3ครับคือความเชื่อครับ ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆนะครับ แต่วัดไม่ได้ไม่เหมือน IQ นะ IQ ยังวัดได้ครับ110 130 150 มันวัดไม่ได้ไม่มีสเกล แต่มันมีผลกับชีวิตอย่างมหาศาลเลย เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้บ่อยมากๆใช่ไหมครับ เช่น คนนี้มาจากต้นทุนที่น้อยมากๆเลย ชีวิตติดลบหนี้ท่วมหัวเลย แต่ทุกวันนี้กลับกลายเป็นมหาเศรษฐีได้ บางคนเป็นมะเร็งขั้นที่ 4 ระยะสุดท้าย คุณหมอบอกว่าให้ทำใจ แต่เขาก็รอดมาได้ ทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่เลย เขาฝ่าฟันอุปสรรค เขาฝ่าฟันวิกฤตเหล่านี้ได้ยังไง ความเชื่อครับ คงจื้อเคยพูดเอาไว้ว่า คนที่คิดว่าตัวเองทำได้ และคนที่คิดว่าตัวเองนั้นทำไม่ได้ ถูกทั้งคู่ครับคำถามคือคุณคิดว่าคนที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ คือคนที่คิดแบบไหนครับ แน่นอนคือคนที่คิดว่าฉันผ่านไปได้เท่านั้นครับ แล้วลองนึกดูนะครับว่า ถ้าพวกเราเป็นล้านๆคนมี 3 ข้อนี้ มีสติพัฒนาตัวเองตลอดเวลา และข้อ 3 คือมีความเชื่ออันแรงกล้า เราจะไม่ใช่แค่ผ่านมันไปได้ แต่เราจะผ่านมันไปได้อย่างยอดเยี่ยม และเราจะยิ่งใหญ่กว่านี้มากมาย ดีขึ้นทุกวัน ดีขึ้นทุกทางไปด้วยกัน Better Every Day โชคดีครับ